สกุล
ชื่อสมพรแสงโสดาค่ะ
ไม่เอาไม่คือ
สมพรมีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาเจ็บปวดทั้งตัวค่ะ
เจ็บปวดทั้งตัว
เท้าเดิน
ปวดมากี่ปีกี่เดือน ปวดกี่โรค
ปวดมานานแล้วค่ะ
ปวดมานานแล้วครับ
เขาลด
10 ปี20ปี
ความลด
ตั้งกี่ปีแม่
ประมาณ 7-8
ประมาณ
เป็น 10 ปี
ปี
7-8 ปีครับ
7-8 ปี
7-8 ปี ปวดตั้งแต่หัวลงเท้าเลยเหรอ
ใช่รองเท้า
ปวดทุกวี่ทุกวัน ไม่มีวันไหนหายเลยเหรอ
ปวดทุกวัน
เอาเป็นว่าเป็นอย่างนี้มาตลอด
เคยรถคว่ำใช่ไหม
เจอรถคว่ำมา
คือปวดตั้งแต่รถคว่ำมาก็เลยปวดมาตลอดเลยครับ
รถคว่ำด้วยเหรอไปเจออุบัติเหตุมาเหรอ
ครับ
รถคว่ำ
มอเตอร์ไซค์หรืออะไร
รถยนต์ค่ะ
รถยนต์ครับ
รถยนต์คว่ำไปเลย อ้าว การงานการเงินติดขัดหรือเปล่า
ติดอยู่ค่ะ
การงานการเงินติดขัดสุขภาพปวดน่วมทั้งตัว ครอบครัวแตกแยก นี่คือผลจากการไปทำแท้งมาหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้รับรู้กับคนชาวบ้านเขาด้วยใช่ไหม
เขามาใส่ให้
ก็ถือว่ารับรู้นั่นเนี่ย
รับรู้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้รู้เรื่องกับชาวบ้านเขาของตัวเองมีหนึ่งคนอยู่แล้วใช่ไหม
<coughs> คนละบ้านกันค่ะ คนละอำเภอกัน
ก็รู้แล้วแม่ไป ให้คำปรึกษาเขาเหรอหรือว่าไง
ไม่เขาโทรมาหาให้ไปหาซื้อยาให้
อ๋อเขาโทรมาหาแล้วให้ซื้อยาไปให้เขา
แล้วน้องซื้อ
เสร็จ เอาเป็นว่าส่วนตัวก็หนึ่งอยู่แล้วไปรับฟังแล้วเป็นธุระซื้อข้าวของอะไรเขาใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ เราน้องชาย
คือโทรมาหาแม่เขาสั่งแม่เขาให้ซื้อแต่แม่เขาอ่ะให้น้องชายเป็นคนซื้อไปให้
อืม
คนด้านแหละ
อืม
อ๋อเป็นคนบงการไปซื้อเองหรือสั่งให้ใครไปซื้อก็มีส่วนร่วมแล้วไง
น้อง อืม
น้องก็มีส่วนร่วมด้วย
ก็กลายเป็นสองดวงวิญญาณเด็กที่ต้องตาย จาก ความเกี่ยวข้องของเราและมีกุมารอีกหนึ่ง ทั้งหมดมีสามองค์สามดวงนี้ท่านเทวดาเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ รถคว่ำด้วยปวดหัวปวดไปทั้งตัวปวดมาเป็น10 ปี การงานการเงินติดขัดครอบครัวแตกแยกเด็กทั้งสามคนนี้ยังอยู่ครบหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเคยเอ่ยแล้วสิหาว่าใครมีเรื่องเด็กแหละครายุ่งเยียวด้วยหนาอีกแลท่านเอ๋ยชีวิตแหละท่านแลลำบากแท้นั่นแหละหนาถึงตายไปก็กรรมติดตัวครานี่แหละหนาขอเตือนแหละท่านเอ๋ย
ส่งผลชีวิตทุกประการ ทุกมิติ ต้องการจะให้เด็กอยู่หรือต้องการให้เด็กไปเกิด
ให้เด็กไปเกิดค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดจะต้องทำไงบ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลกันนั่นแหละหนามาบวชภาวนาส่งให้เด็กหนาไปเกิดแหละท่านแล
ทั้งหมดกี่วัน
เด็ก2 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนากุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีก10 วันนั่นเอ่ย
40 วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมเลย
พร้อมเมื่อไหร่พร้อมเลยไหม
พร้อมวันนี้พร้อมเลย
พร้อมวันนี้เลยครับ
พร้อมวันนี้เลย เด็กชื่ออะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแน่
รู้ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ครับหลวงตา
เธอเป็นชาย
เป็นชายครับ
และอีกคนนึงอ่ะ
ก็เป็นชายเหมือนกัน
สามชายเหรอ
ครับ
สามชายเกี่ยวข้องโดยตรงกับการที่มีอุบัติเหตุรถคว่ำหรือเปล่า
ใช่
ใช่โอเค
ให้ผมปีละที่เจ็บเนื้อไปทั้งตัวเขาเหมือนกันแหละมันสั่งยาให้กินนะหลวงตาหนูก็เจ็บตายเพราะหนูก็เจ็บแทบตายอ่ะเจ็บปวดตัวหมดเลยนี่ต้องไปตีมึงกระเด็นเลยอีเวน
ทำ
ทำกู
โอเคโอเคหน้าโมโหใช่ไหม
มันไม่ได้โมโหหลวงตามันน่าฆ่าไม่ได้ตายด้วยกันเลย
มันมายุ่งไปสั่งย้ายเขาอีก
เนี่ยกู
ใจเย็นใจเย็นหมดเวรหมดกรรมแล้ว เขามาแก้ไขแล้วเขามาขอชดใช้แล้ว เราจะได้ไป
ตาไม่ได้อย่างหนูอ่ะ เจ็บเนื้อ
เข้าใจแต่ว่ามันก็เดี้ยงเหมือนกันแล้วไง
ทำไมไม่ตายเหมือนหนูอ่ะหลวงตา
เดี้ยง มันก็เดี้ยงมา10 ปีแล้ว ตามนี้เดี๋ยวหมดเวรหมดกรรมแยกย้ายกันไป ชื่ออะไรกัน
มึงนะกูไม่ได้ไปเกิดกูจองล้างจองผลาญมึงไปทุกชาติเลย
ยังก็บื้อบื้อเบอเบออยู่แล้วเนี่ย ครอบครัวก็แตกแยกแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้ากันแล้วหลวงตา
พอแล้วอย่าไปอาฆาตพยาบาทเลย เราจะได้ไปเกิดเป็นเด็กดีหมดเวรหมดกรรม จะได้มีบุญมีกุศล มัวแต่โกรธมัวแต่แค้นเดี๋ยวก็ไปเจอครอบครัวที่ไม่ดีอีก จิตใจแบบนี้เดี๋ยวไปเจอพ่อแม่ตีกันอีก
บอกมันบ้างสิหลวงตามึงคิดได้ยังไงมึงฆ่าเขาลูกมึงผัวมึงทำคนอื่นด้วยเอาบอกมันบ้างสิหลวงตา
ไม่ ไอ้มันน่ะต้องโดนอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องโดนกล่อมแล้วก็โดนปฏิบัติแล้วจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่วิญญาณจะไปโกรธมันตอนนี้เอาบุญเอากุศลไปก่อน ทำจิตให้มันผ่องใสเรามาวัดแล้วจะได้ไปเกิดที่ดีเขาจะได้อ๋อเด็กคนนี้จิตใจดี ส่งไปอยู่ครอบครัวที่ดีดีกว่าเข้าใจเปล่า จะไปโกรธเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วโกรธก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวฟ้าดินลงโทษเองตามนี้ ชื่ออะไรบ้าง เธอชื่ออะไร
ลืมเลย
<laughs> หัวโมโหยังลืมเลย
ชื่อจะตั้งให้ด้วยใจเย็น
ได้แล้ว
โอเคเด็กชายใจเย็น เด็กชายใจดี
ครับ
ไอ้กุมารมันชื่ออะไร
ถึงแล้วแหละหลวงตา
ใจแก้วตามนี้ดีกว่า มันเป็นเด็กสามใจตามนี้ ใจสะอาด ใจเย็น ใจดี อ้าวกินอะไรบอกมา
ยังครับหลวงตาหนูอยากกินสเต็กค่ะหลวงตา
กินอะไร ได้สั่งเลยได้เปล่า
สเต็กหมูสเต็กแซลมอนสเต็กไก่หลวงตา
ได้ค่ะได้หมดค่ะ
สเต็กไก่แซลมอน
ได้กินพิซซ่าด้วยหลวงตา
พิซซ่าหนึ่งที่
หรือไก่ KFC
KFC นี่กินล้างแค้นเหรอ
หลวงตารู้ได้ไงอ่ะ
ดูรายการอาหารก็รู้แล้วกินล้างแค้น
หนูไม่ได้กินเลยอยากกินอ่ะหลวงตา
โอเคโอเคโอเคจัดได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ สำนึกผิดแล้ว
ครับ
น้ำหนม ซื้อข้างแถวบ้านตามนี้
เอากาแฟเย็นด้วยนะหลวงตา
เพิ่มกาแฟเย็น
ครับ
โอเค
กาแฟเย็นแก้วแล้วก็ชาเย็นแก้วแล้วก็โอเลี้ยงแก้วหลวงตา
โอ้โห ชาเย็นกาแฟเย็นโอเลี้ยง
ครับ
เรียบร้อยน้ำดื่มน้ำเสื้อผ้า
แล้วก็เอาครับหลวงตา
เอาอะไรบอกมา
เอาชุดนักฟุตบอลก็ได้หลวงตา
ชุดฟุตบอล3ชุด
แล้วก็เอารองเท้าด้วยแล้วก็เอาลูกบอลด้วย3
ลูกบอลสองลูก
ครบชุดครบชุด
ลูก ครับ
ฟุตบอลครบชุด3ชุด
ครับ
ฟุตบอล1ลูก
ลูกบอลสามลูก
สามมาหลวงตา
คนละลูก
คนละลูกเลยเหรอ
ครับ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้ว อ้าว ได้จบ ตามด้วย
หลวงตา ไม่เอาแล้วประสังฆทาน3ชุดอ่ะหลวงตา
สถาน3ชุดแล้วปล่อยสัตว์ได้เปล่าล่ะ
ครับ
ปล่อยมา
ปล่อยเต่าได้ไหมอ่ะหลวงตา
ได้กิจ
เต่า3ตัวกบ3ตัวหอยขม3โลพอแล้วหลวงตา
โอเค ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้ทุกอย่างเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วปวดเนื้อปวดตัวไปหมด
นี่ส่งพวกหนูไปเกิดนะหลวงตาตั้งใจปฏิบัตินะ
ตั้งใจปฏิบัตินะ ได้ยกโทษอโหสิกรรมกันไป
ได้ให้พวกหนูได้ไปเกิดนะหลวงตา
เขาตั้งใจแล้วเขามาแล้วไงเขาไม่เบี้ยวแล้วไง
ครับ
ขอให้ได้ไปเกิดอย่างดีจิตใจเบาสบายใจเย็นใจดี
ครับ
ตามนี้
ครับหลวงตา
โชคดีบ๊ายบาย
ชื่อเหมือนกระเทยไหมอ่ะหลวงตา
อะไรนะ
ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
ไม่เด้เราเดี๋ยวไปเปิดใหม่แล้วก็ไปเพิ่มใหม่
อ๋อ
เอาตอนนี้เอาพลังบุญไปก่อน
อ๋อ
เราเรียกชื่อที่เป็นมงคลจิตใจจะได้ดีตามนี้
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับลาหลวงตานะครับ
โชคดี
ครับ